มาแล้วจ้าโอ้โหมาแล้วจ้าน้องเอ็ก บอกเลยว่ายังแหลม Toyota Yaris ปี 2011 เกียร์ MT สวยๆ ของแต้มลั่นๆ ออกรถแค่ 1,000 คันนี้เท่าไหร่ดีครับ
คันนี้จัดไปเบาๆให้พี่100,000
ชวบแฮป น้องครับ น้องนั่งทำอะไรฮะ
รถหล่อขนาดนี้พี่ต้องนั่งมองครับผม
ไม่ไหวนะ
ครับพี่
สถานที่ตั้งตรงไหนครับ
ถนนเลียบทางด่วนเรือสวนกุหลาบธนบุรีครับผมหรือตรงเสากิโลเมตรที่260ไม่ไกลไม่ไกลพระราม2มาเจอพวกเราได้ครับผม
วันนี้บอกเลยว่ามีเกียร์ MT สวยๆนะครับ ขับสรุปอีกหนึ่งคันมาฝากกันเกมธรรมดาเรามีมา3คันนะ
ครับพี่
เดี๋ยวเราก็ทยอยมาให้ FC ดูกันครับผม
แอบซิ่งนิดนึงครับผมคันนี้
สุดยอดเลยนะวันนี้เรามีอะไรจ้าน้องบีมาอวด FC กัน
ครับผมวันนี้มีเป็น Toyota Yaris นะครับ ปี 2011 เกียร์ MT แต่งซิ่งมาแล้วนะครับ
สวยๆเลยนะ
รถพร้อมใช้งานเลยครับพี่
ลืมทักเลยทำไมนี่ใส่สีแดงเนี่ย
ธีมครับธีมคริสต์มาสครับ
อ๋อนี่เรามีปาร์ตี้ที่บ้านนะครับโอเคเดี๋ยวเรื่องรถก่อน
ครับผม
<laughs> วันนี้อย่างที่น้องบีบอกนะครับเรามีเป็นโตโยต้ายาริสครับเพื่อนๆปี
2011 ครับผม
สวยๆเลยนะ
มาพร้อมล้อ
TE 37ครับผม
ครับผม
คันนี้เป็นเกียร์อะไรครับเนี่ย
เกียร์ธรรมดาครับ MT มันๆเลยครับ เข้าทุกเกียร์ติดทุกเกียร์
แสดงว่ารถคันนี้ก็เข้าวัดบ่อย
ทำไมพี่
เป็นเกียร์ธรรมะ
อ๋อธรรมดาโอเคครับผม คณะสงฆ์ก็เลยไม่ใช่
ไม่ใช่ครับน้องไงครับ นี่ฮะท้ายก็ถือว่าสวยสะอาดนะคันนี้แต่งสไตล์ 3RD ด้วยนะครับล้อแม็กเป็น15นิ้ว
แล้วก็นี่ครับพี่พี
T37 สวยๆเลยนะจ๊ะว่าไงครับ
ท่อ JS นะเบาๆครับผม
สแตนเลสหนึ่งใบ สวยๆ5ประตู บอกเลยว่าสวยจริงๆคันนี้ถือว่าแฮชแบ็กนะครับแล้วก็เป็นสไตล์แบบ ซิ่งนิดๆนะฮะ สวยจริงๆคันนี้ บอกเลยว่าไม่ต้องทำอะไรละ แสนกลางหน่อยๆเพื่อนๆเอ๋ย โอ้โหราคานี้ อีกสักครั้งหนึ่งนะฮะนี่ฮะกระจกแต่งด้วยฮะ กระจกแต่งเป็นสยามสแควร์ด้วยนะ
ไม่ใช่ครับผมครับสแควร์พี่พีไม่ใช่สยามสแควร์ครับผมอย่าไปรถติด
บอกให้นอนเร็วๆไงมาครับสแควร์อะไรก็ไม่รู้
ครับผม ครับผม
นี่ครับผมมาดูสักครั้งหนึ่งนะฮะ สวยๆก็เลยทีเดียวเชียวนะฮะแหมมุมมองนี้มันช่าง
ฉากนี้มัน
งดงามลืมบอกไปมีสปอตไลท์ด้วยนะจ๊ะชวบชวบเห็นไหม
ใสๆนะทั้งสองข้างนะพี่พี
สวยๆก็เลยทีเดียวเชียว
ครับผม
ขอดูภายในหน่อยดีกว่าครับ วันนี้น้องหลังพระนครทิศานครนะภายในก็สวยสะอาดนะครับน้องบีมขอเสียงหน่อยครับผมคันนี้ต้องเหยียบคลัตช์นะครับแล้วก็สตาร์ทด้วย
ครับผม
นะครับ ขอเสียงนิดนึงฮะ โอ้โหรถ หวานเจี๊ยบๆนะครับขอดูภายในนิดนึงครับน้องบีมขอบคุณมากแผงประตูสวยสะอาดนะครับเพื่อนๆแล้วก็สวิตช์กระจกก็ยังโอเคอยู่นะแผงประตูก็ไม่มีแตกหักแต่อย่างใดนะครับ
ตายครับผม
เบาะหนังสวยสะอาดนะครับพวงมาลัยเป็นนาดี้ด้วยนะครับผม
ครับผม
สวยๆให้บอกเรือนไม้เป็น7สีขอดูหน่อย
มณีเจ็ดแสง
อ๋อ
จึ๊บเห็นไหม
อันนี้กลางวันนะ
โอ้
แต่ถ้ากลางคืนจะสวยกว่านี้นะถ้าเป็น7สีสวยๆกลางคืนเป็นอย่างนี้
เจ
ไปดูฝั่งนู้นกัน แผงประตูข้างสวยสะอาดเพื่อนๆคอนโซลก็โอเคนะ เนี่ยครับ สวยสะอาดนะครับเกียร์ MT
หัวเกียร์เป็นไทเทเนียมครับผม
สวยๆนะครับอาจจะมีเลอะบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ไม่ได้เช็ดเลยแต่ว่ารถเดิม รถสวยรถดี
รถดี
ต้องใส่ปลาเก๋าฮะ นี่ฮะเบาะหนังสวยสะอาดขอดูสองแถวหน่อย แผงประตูสวยทุกบานนะ
ใช่
เบาะหลังก็สวย
แล้วก็เบาะหลังสามารถพับเก็บได้เลยพี่
เราพาไปดูหน่อยครับผม
จัดไป
อ๋อว่าเราจะใส่ของนะครับก็จะดูจะกว้างๆขึ้นนะฮะ
ก็สะดวกสบายครับผม
โอเคเดี๋ยวขอดูท้ายนิดนึงฮะ ที่สตาร์ทอยู่เนาะเครื่องก็ถือว่านิ่งทำอะไรฮะ
ดีดนิ้ว
เดี๋ยวนิ้ว
ระบบสัมผัส
สุดยอด
ครับผม
นี่ครับห้องท้ายนี่กว้างๆมากนะ
กว้างขวางครับผม
ครับผมนี่ฮะวางของได้สบายๆเลยจริงๆมันมีสวิตช์ปิดเปิดนะ
ใช่ ก่อนใช่ใช่ใช่ถ้าอย่างเงี้ยคือล็อกครับพี่
ครับผมอันนี้เปิดไม่ได้
ใช่แต่ถ้าจะเปิดก็กดจุด
ครับผม โอเคดึงขึ้น
เปิดได้
ยางอะไหล่ก็สวยงามนะเพื่อนๆคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะน้ำมันล้วน
ถูกต้อง
มีไล่ฝ้าด้วยนะครับรถก็เดิมๆดีไม่มีอะไรนะไม่แพงแสนกลางๆเพื่อนๆขอดูห้องเครื่องหน่อย ยังปุงปิงอยู่นะ เดิมๆก็เลยทีเดียวเชียวห้องเครื่องสวยสะอาด
ล็อกเกียร์ ครับผม
นะครับ ไฟหน้านี่คือของเก่าที่หุ้มเป็นสีชามานะชอบนะครับตอนแรกจะหุ้มเป็นสีกาแฟแต่ว่าไม่มีนะก็เลยใช้ชาไปก่อน
ครับผม ก็เลยโอนตินไป
นี่ครับผมสวยๆก็เลยทีเดียวนะครับห้องเครื่องสะอาดนะครับเครื่องก็เงียบๆดีขับสนุกแสนกว่าบาทเพื่อนๆออกรถแค่พันเดียวด้วย
ใช่พี่ อ่า ต้องปีใหม่นะ ครับผม ต้องรีบต้องรีบ
มายนโฉมกันมาแล้วจ้าโอ้โหมาแล้วจ้าน้องเอ็ก บอกเลยว่ายังแหลม Toyota Yaris ปี 2011 เกียร์ MT สวยๆของแจ่มลั่นๆออกรถแค่ 1,000 คันนี้เท่าไหร่ดีครับ
คันนี้จัดไปเบาๆให้พี่169,000 บาทพอผม
โอ้โห สุดยอดออกรถ
1,000 บาทพี่ไม่มีเพิ่มใช่
ผ่อนสบายๆ
คันนี้ต้องบอกว่าแอบซิ่งดีๆครับผมเอาไว้ซิ่งบอลปีใหม่ก็ได้ครับผม
ผ่อนเท่าไหร่ฮะ 4,000 กว่าบาท
4,000 บาทสบายๆพี่โอ้โหแม่เสียงดังจริงนะ
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ นี่ดังก็คือเหยียบคลัตช
ระมุนลิ้นจริงครับผม
น้ำไหมเนี่ย น้องบีม
ขับเป็นหรือเปล่าครับผม
ไม่ถนัดเกียร์ธรรมดา
ครับผม
โอ้โหแต่ก็ได้อยู่
รอๆนะ
แม่เห็นลากเกียร์อยู่เมื่อกี้
ครับผม
ปล่อยคลัตช์ไม่สุด ขับแต่ออโต้บ่อยนะเราอ่ะ
ใช่
คันนี้ก็เก็บมาฝากกันนะครับ
ถูกต้อง
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ครับพี่
ขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกท่านด้วยที่เป็นกำลังใจและก็ติดตามเรามากันโดยตลาด
ตลอดแล้ว
วันนี้เราสองคนขอตัวแพะไปก่อน
เอง